สวัสดีจ้า <laughs> เม้ามอยกับป้ารองเด้อค่ะสุรินทร์เมืองสร้างสร้างไงผ้าไหมงามไผขลาจ้า เฮ็ดข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้ลูกสะใภ้เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น เดี๋ยวจังสิร้องเพลงให้ฟังตัวเบิ่งเด้อแฟนหนูน่ะเพิ่นไปซื้ออันลูกชิ้นแบนโอ้ยฮ้อนมือโอ้ยฮ้อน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 ว่างก่อนโอ้โอ้โอ้เหียซะเนาะเอาลูกชิ้นแบนเป็นลูกชิ้นปลา <laughs> ที่มาเปิด <laughs> ลูกชายมันเล่นดนตรีให้ฟัง อยากให้เห็นนะอยู่ในหม้อเต็มอยู่เออ เป็นข้าวปุ้นมันนี่เป็นข้าวปุ้นอ่ะ เด้อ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 เพลงอย่างละนะ เต็งตึงละเลงเต็งเต็งดวงตะเวนส่องแสงพูดว่าแงงตาอายแต่เศร้าอย่าว่าเด้อลองได้อายนะคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แรงจักว่าเป็นจังใดเขาจะเอาเพลงนี้เนาะ เอาวะเขาจะเปิดให้ฟัง แต่ว่าหนูเปิดเพลงนี้ไปแล้วเอาจังสินั่น <laughs> อีสานบ้านเฮาเนาะ บริหารลำใจ เออเออเออ <laughs> จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ ก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจพอได้ไหมวันเกลง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบฟังเวงบ่ได้เกรงพิษภัยยังคงจำเสียงเรื่องเรากล่อมใจ <laughs> ยังคงพอแล้ว <laughs> มันต้องมีเนื้อให้หนูอะแต่ว่า อันนี้มันบ่มีเนื้อเพลงมันต้องเป็นคาราโอเกะมีเนื้อเพลงทีนี้หนูก็อาศัยแบบนี้ไป คันบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังหนูก็คลอไปร้องไปคลอเคลียไป แต่ว่าคันมีเนื้อเพลงขึ้นน่ะหนูก็ร้องบ่จบดอก <laughs> เพราะเป็นเพราะตะมวนเอาเนาะ ข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้นลูกสะใภ้เฮ็ดข้าวปุ้นมานี่เฮ็ดให้กิน แฟนหนูกะเพิ่นก็ไปตลาดเพิ่นก็ไปได้ ลูกชิ้นปลาแบบแบนเนี่ยมามันแซ่บแซ่บลูกชิ้นเนี่ย อันมันสิมีของแท้กับของแบบว่าถ้าเป็นลูกชิ้นแบบ คันบ่แท้นี่มันก็สิคาวแม่นบ่อันนี้มันเป็นของแท้มันสิราคาแบบว่ามันก็สิเป็น โลนึงก็สิเป็นร้อยเป็นหยังพุ่นแหละเพิ่นก็ไปซื้ออยู่สะพานใหม่มา ก็เลยมาเฮ็ดน้ำยามันถืกกันบัดนี้ เฮาก็อยากกินเฮาก็หิวบัดนี้ <laughs> เฮาก็ตะกะตะกะมื้อนี้เฮาอยากกินตัวเบิ่งเฮาใส่เข้าไปในจานมันจะเป็นหมูหน่อย สร้างหน่อยเมืองสุรินทร์อีกตัวหนึงเลยเด้อ <laughs> กินไป เนาะเอาเดี๋ยวสิหาดกับพุ่นเบิ่งโอ้บางนึงมันฮ้อนตักมาใหม่ๆเกือบจะสิหลุดมือ นี่เด้อจ้า ลูกชิ้น ปาด ลูกชิ้นนี่มีเลือดไก่นำเพิ่นใส่เลือดไก่ให้มาเนี่ยปาดเอาโอ้ยอีกตอนนึงเอาใส่ลงไปอีก เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิสดให้ตาเหลือกตาปิ่นเลยมื้อนี้อ่ะ นี่เด้อค่ะเต็มถ้วยเต็มซ้ำเลยปุ๊ดเนี่ยเอาหาดลงไป เอาน้ำฉ่ำๆมื้อนี้ มื้อนี้น้ำฉ่ำๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอุรา <laughs> หมดละ <laughs> หมดจ่อย หมดแล้วบ่มีหยัง เอ้านิวแม่ลืมมาตะเกียบอ่ะกับช้อนช่วยแม่หน่อย โอ้ยอุบาทอุบาย <laughs> ย่างไปแต่ว่าบ่เอาตะก็อันจัดไปแล้วตะเกียบก็ซ่อนน่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆลูก <laughs> ไหนก็งามบ่งามบ่มาใกล้ๆแม่หน่อย ไหนๆมาดูหน่อยดิมาใกล้ๆหน่อยดิ <laughs> เร็วมาใกล้ๆหน่อยเร็ว เออสวยวันนี้สวยอ่ะดูสิไหนดูสิ
ผมยาวนะ
โอ้ย <laughs> Mermaid Mermaid ร้านมันเอิ้น mermaid <laughs> ขอบคุณลูกสะใภ้เฮ็ดกับข้าวให้กิน <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชูเพิ่นว่า <laughs> โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเก่งๆนะเพิ่นว่าอัวลัวคนๆมีผักห้อยเนี่ยหั่นผักให้ สิว่าก็เฮ็ดบุญไว้เนาะแล้วก็ลิโตนเขาก็เฮ็ดให้กิน <laughs> เอาผัก เพิ่นก็หั่นแตงไว้นำเอาค่อยๆกินไปกินไปหย่ำไปเนาะ อันนี้ก็ปุ่นไว้จังซี่แหละผักก็มีอยู่ในนี่อะ กินโลดประเทศนี้บ่ต้องค่อยหยังวึบชึบชึบ เว้ยได้ฟังอีหลีตัวนี้ มาแกงบางนึงลูกมันมาดีดกีตาร์ให้ข้างๆเพลงนี้มันขึ้นอีหลีตัวนี้ขึ้นมาเลย หนูบ่ฮู้ดอกว่าเพลงต่อจากที่ว่าเปิดมันจะเป็นเพลงหยัง บ่ต้องไปคนหลายเพราะว่ามันเข้าที่แล้ว อร่อย ป๊าด จี๊ดจ๊าดมากเลย <laughs> เอากินเข้าไป เลือดไก่ เลือดไก่แซ่บแซ่บ เห็นเขาแบบ ยำต้นหอมเนาะ
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาหนอไม่กับพอได้ใกล้ได้แยงหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน
แซ่บตัวเหรอ หวาน เห็นเขามักยำกันนะ หนูก็เลยว่าเอ๊ะเขาคือมักยำต้นหอม ก็เลยมายำเบิ่งโอ้มันขึ้นหัวจูด่จัดถึงตัว
เด้อคำแพง
มาเด้อมาแซ่บนำกัน ข้าวปุ้นมาเนี่ย ลูกชิ้นแบนลูกชิ้นปลาแบนเพิ่นว่าแฟนเพิ่นเอิ้นลูกชิ้นปลาแบนเป็นลูกชิ้นแบบว่า ชิ้นปลา
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาพุ่นละไปลำนาคำแพง
จะเอิ้นว่าเป็นลูกชิ้นของแท้น่ะ ของแท้มันจะกินแล้วมันสิบ่คาว มันสิออกแบบ
อย่าลืมเด้อกับัตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง
ม นๆแบบ แซ่บ เนาะ หน่วยมันใหญ่เต็มปากเลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เอางัดทางงัดทางงัดทางงัดว้าว
ทางงัดทางงัด
กินด้วยจ้ามากินนำกัน
งัดทางงัดทางงัด
บักทั่ว
งัดทางงัด
ตักจังไดบ่ขึ้นมา ถั่ว
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาหน่อไม้กับพอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
มีถั่วงอกนำ เนี่ยถั่วงอก อ่ะ
เด้อคำแพง งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัด
ค่อยๆกินไปเนาะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัด
ก็บ่ได้ค่อยจะเตรียมอิหยังไว้ บ่สิกินก็กินเลย งับงับงับ งัดโลด <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด แล้วก็มีแบบถั่วเป็น ไอ้ มันฝักมันเหอะให้ แซ่บ มาเด้อจ้า รสจัดมาก แตงกวากับนี่ แล้วค่อยกินไป ถือปาก ข้าวปุ้นถือปากมันนี่ แซ่บเลือดไก่ก้อนโคโลเคเลเลย แซ่บ เนี่ย ยำผักไปนั่นอ่ะ มันเป็นน้ำแกง เป็นหยัง ค่อยกินไป บักถั่ว มีหอดต้นบักซี่ กินคู่กันไป เมื่อตะร้องเพลง ก็ยังมามักร้องเพลงฟังไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง บริหารลำไส้บริหารกระเพาะบริหารปอดหยังไปทั่วทีปแล้ว เฮ็ดไป อร่อย ผักก็มี ผักก็ หลายเติบตัวล่ะ เอาต้นหอมกินแก้ม
ตอนเจ้าของก็ไม่มาหล่อเข้มเต็มตาตอนภรรยาเขา
แซ่บ
แค่ นึกถึงตัวเธอแอบมองก็เป็น ใจวิวรักสิ้นแวว
<laughs> น่าแซ่บน้ำกัน
เด่นดูดีเป็นสามีเขาซะแล้ว
ข้าวปุ้นเนี่ย
หมดรสหวานไป
เป็นของ
การคนแก้วมีเมีย
กินตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ อยู่บ้านแพ้ข้าวหลาเขาก็พาเอาโคกม่องตำปุเล่งปุเล่งปุเล่งเพิ่นว่า ปุลงปงจึงปุลงปงจึงตำโคกม่องกันต้มเองเฮ็ดเองพ่อแม่พาเฮ็ดกินเนาะ มากรุงเทพก็มาซื้อเขากินเอา <laughs> แล้วก็เฮ็ดน้ำยาเอา เส้นข้าวปุ้นเนี่ยอยู่บ้านนอกเขาจะบีบเองอ่ะม้วนม้วน ตำโคกม่องบ้านยายนางอะ ยายนางมีโคกม่องยายนางเป็นแม่เฮา มีโคกม่อง ปลองปองจึงนะปลองปองจึง <laughs> ตำอ่ะอย่าพอแล้วมันแปลงแปลงจึงนะ <laughs> ม้วนไหน พ่อก็ไปปั่นรูปหมูรูปหมาโยนลงมาน้ำหมอ เอามาให้ลูกกินเนาะ แป้งมันอ่ะ แป้งมันไปเกิดโยนลงไป บักถั่ว <laughs> บักถั่วหั่นแล้วบักถั่วหั่นแล้ว เนื้อใส่ปาก <laughs> คิดฮอดบ้านเวลากินแบบเนี้ย หนูว่าไปเหยียบมองนำเขาอยู่ บ้องตึงบ้องตึงอยู่ซั่นล่ะ กว่าสิได้กินเนาะ ทั้งต้มทั้งหยัง อุ้ย เฮ็ดสารพัด ลูกสะใภ้เพิ่นเฮ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยมื้อนี้ แซ่บ คันเฮ็ดเองมันก็แซ่บจั่งซี้อะ เลือดไก่ มือมาหยุมนำมันยังสิม่วน ลูกชิ้น กินเส้นก่อนนะ เส้นก่อนนะ อร่อย อันนี้ก็จะหย่ำน้ำก้นไป เพลงก็ม่วน เอา เบิดล่ะ มา เสนอข้าวปุ้นเนาะ มื้อนั้นเนาะ ข้าวปุ้น ลูกชิ้นปลา แบบแบน จริงไหม เนาะ แซ่บ ผักหั่น ข้าวปุ้นแบบไปเข่ง ผักหั่น เสียค่ะ รอแซ่บเหมือนกัน บ๊ายบาย